แค่ไถไปตรงๆอย่างเดียวยืนให้อยู่ไม่ล้มลง มันก็สนุกแล้วพี่ตอนเด็กจะสนุกกว่าไม่กลัวเจ็บตอนนี้อะครับโอ้ถ้าวันนี้เล่นเจ็บพรุ่งนี้จะไปทำงานได้ไหมมันจะมีช่วงหนึ่งครับที่รุ่นพี่เราอะเริ่มหายหายไปบ้างแบบไม่ค่อยมาเล่นแล้วตอนเด็กเราไม่รู้เราไม่เข้าใจตอนนี้เข้าใจแล้ว
อ๋อเป็นงานพิเศษใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ใช่เป็นงานแข่งครับ
แล้วน้องมามาประจำไหมครับตรงนี้
ผมมาเล่นที่นี่ประจำแต่บางคนก็มาจากที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นพี่สัมภาษณ์น้องสักสิบนาทีได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องชีวิตตรงนี้แบบว่า
อ่าได้ได้
ในฐานะเด็กบอร์ดอะไรเงี้ยโอเค
อ่าได้ได้ได้
เยี่ยมเลยอ่ะเดี๋ยวไปไปตรงนู้นกันเสียงเบาๆอ่ะเอาตรงนู้นก็ได้ฮะเสียงเบาๆหน่อย
เอาเลยอะครับ
<laughs> บอม มาที่นี่ประจำป่ะครับ
อ่าผมเล่นสเก็ตอยู่ที่นี่ นานแล้วครับเล่นอยู่ที่นี่ประจำแล้วก็เล่นมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับใช่หลายสิบปีแล้วอ่าจริงๆที่เนี่ยมีมานานแล้วครับเกินยี่สิบปีแต่ว่าเมื่อก่อนตรงนี้เขาจะไม่ให้เล่นครับแล้วก็จะมีกลุ่มรุ่นพี่ก่อนหน้านี้เขาจะเหมือนแบบไปขอทำเรื่องทำอะไรจริงจังเลยแบบรวมเป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กว่าจะได้มาก็น่าจะนานอยู่เหมือนกันครับแบบ
เออ
แบบว่าคุยกับผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับจนเล่นได้จนถึงทุกวันนี้ครับจนแบบเป็นภาพจำว่าตรงนี้คือที่เล่นสเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วบ้านบอมนี่อยู่ใกล้ตรงนี้ไหมครับ
เมื่อก่อนอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ไปปลูกบ้านอะไรอยู่ข้างที่อื่นแต่ก็ยังรู้สึกชอบที่นี่ ระยะทางที่ออกไปก็จะนานขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกว่ามาเล่นตรงนี้มันโอเคครับแต่ละสถานที่ก็จะมีเอกลักษณ์แต่ละที่ครับก็คืออย่างพระรามแปดก็อาจจะเด่นเรื่องขอบเรื่องพื้นที่มันเรียบหรืออะไรเงี้ยบรรยากาศ
อย่างนี้เขาเฮอะไรกันทำได้ใช่ไหม
ทำได้คือเฮใช่หรืออาจจะเกือบทำได้ก็จะเฮเหมือนแบบลุ้นว่าเฮ้ยจะได้แล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพี่อ่าใช่มันก็จะเป็นเหมือนแบบพลังที่แบบบวกอะไรอย่างเงี้ยครับแบบช่วยช่วยกันเชียร์แบบเฮ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นทีมเลยทำเป็นทีมจริงจังเลย
อ่า
เขาก็จะมีการเขาเรียกว่าออก spot แล้วกันออก spot ก็คือออกไปตามสถานที่เล่นแล้วก็คือไปเก็บวิดีโอมาเป็น port ผลงานของนักสเก็ตนั้นๆ
อ่าแล้วสมมุติว่านักสเก็ตมีใน port มีท่าพวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อได้บ้างครับ
สามารถเอ่อยื่นขอสปอนเซอร์หรืออะไรอย่างนี้ได้ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบสามครับ
แล้วตอนที่เราเริ่มเล่นสเก็ตใหม่ๆเนี่ยมันให้ความรู้สึกอะไรกับเราครับ
อย่างแรกเลยคือเท่ คิดอย่างเดียวเออผมดูมาจากการ์ตูนหรืออะไรเงี้ยในการ์ตูนนั้นมันเป็นฉากแบบเล่นสเก็ตแล้วเราก็แบบเด็กๆเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรทำไมมันเท่จังก็เลยไปหาความรู้ว่าแบบเอ้ยมันคืออะไรอ๋อมันคือสเก็ตนะนู่นนี่ก็เลยอยากเล่นแต่พอเริ่มทำงานอะไรก็การเล่นจะลดลงครับไม่ได้เล่นแบบประจำเหมือนตอนเด็กๆแล้วใช่
ตอนนี้ทำงานอะไรครับ
ช่างภาพครับถ่ายมาดู
อ๋อเลยอ๋อนี่ก็หยิบกล้องมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่อุ้ยนั่งตากแดด
เออแล้วทุกวันนี้เวลาเล่นยังรู้สึกเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมไหมไม่เหมือนครับตอนเด็กจะสนุกกว่าไม่กลัวเจ็บตอนนี้อะครับโอ้ถ้าวันนี้เล่นเจ็บพรุ่งนี้จะไปทำงานได้ไหมหรืออะไรเงี้ยครับใช่มันจะเป็นอย่างนั้นลักษณะในการเล่นก็คือมาถึงเนี่ยก็ต้องวอร์มเหมือนนักกีฬาแล้วเออแล้วก็เล่นท่าที่มั่นใจก่อนหรืออะไรเงี้ยเคยคิดจะเปลี่ยนครับว่าไปทำอย่างอื่นแล้วเออมันมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเออมามานี่ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
เล่นสเก็ตนี่เคยเจ็บอะไรแรงๆบ้างไหมครับผม
ผมเป็นคนเล่นระวังแล้วกันแต่ถ้าเจ็บสุดก็เคยแบบเกี่ยวกับหัวเข่าแล้วก็เดินเดินไม่ได้แบบนอนอยู่บ้านแบบเป็นเดือนครับแต่ถ้ารอบข้างหรือที่เล่นจริงจัง advance เข้าอีก
ยับเยิน
สารพัดครับโอ้โหเข้าโรงพยาบาลเป็นเรื่องปกติอะแต่ไม่ได้ถี่ขนาดนั้นนะแค่แผ่นสเก็ตตีขาเราก็ร้องแล้วครับพี่ใช่แต่ก็ไม่เลิก
อืม
อืมใช่
อะไรทำให้ไม่เลิก
มันอยากเอาชนะตัวเองด้วยมั้งพี่กีฬาแบบเนี้ย อืม
ทำท่าที่ยังทำไม่ได้
อยากทำให้ได้พอทำได้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้เว้ยอะไรประมาณนี้ครับมันเป็นอะไรที่รู้สึกผ่อนคลายครับเหมือนแบบแค่เราขึ้นไปยืนบนแผ่นได้อะครับทรงตัวได้แล้วครับมันรู้สึกอิสระจังอะไรอย่างเงี้ยพี่มันรู้สึกแบบมันบอกไม่ถูกครับมันมันฟรีอะพี่มันแบบว่าแค่เริ่มหัดเริ่มทรงตัวแล้วยืนกับบนบอร์ดได้แล้วแค่ไถไปตรงๆอย่างเดียวยืนให้อยู่ไม่ล้มลงมันก็สนุกแล้วพี่ ถ้าส่วนตัวของผมก็ถ่ายรูปเป็นก็เพราะสเก็ตด้วยครับตอนนั้นอ่ะผมก็อาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นแต่ว่าผมอ่ะจะไปทางแบบเฮ้ย media เราอยากถ่ายรูปสเก็ตให้มันสวยถ่ายวิดีโอสเก็ตให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเน้นไปทางนั้นก็เลยทำให้เออได้ทำอาชีพนี้พี่
ตอนนี้ก็คือเป็นช่างภาพสเก็ตโดยเฉพาะเลยเหรอครับ
อ่าช่างภาพสเก็ตถือว่าเป็นอดิเรกแล้วกันครับแต่ช่างภาพเป็นทำงานประจำอย่างอื่นไปอะไรเงี้ยครับใช่
ถ่ายอะไรบ้างครับปกติ
ทุกอย่างครับอีเวนต์เอ่ยงานแต่งสินค้าค่อนข้างหลากหลายครับ ตอนเราเป็นเด็กอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งครับที่แบบว่ารุ่นพี่เราอ่ะเริ่มวัยเข้าสามสิบแล้วเริ่มวัยทำงานแล้วเริ่มหายหายไปบ้างแบบไม่ค่อยมาเล่นแล้วตอนเด็กเราไม่รู้เราไม่เข้าใจแบบเฮ้ยพี่ทำไมพี่เล่นแบบไม่เหมือนเดิมเลยแบบเออเมื่อก่อนพี่เล่นเก่งนะพี่เล่นโหดนะแต่เดี๋ยวนี้ drop ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
บางทีก็อุ้มลูกมาแล้วอะไรเงี้ย
อ่าใช่ตอนนี้เข้าใจแล้วอ๋อมีหน้าที่การงานกันอะไร
นี่สินะวัยผู้ใหญ่
เออเหนื่อยจังเลย
เอ่อน้องบอมมีความฝันต่อไปไหมครับ อยากทำอะไรหรอหลังจากนี้
ก็คงอาจจะแบบทำธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าทุกวันนี้ถามว่า happy ดีไหมผมว่าก็โอเคครับอืมกลางๆไปทางดีแล้วกัน
หลายคนบ่นว่าโลกสมัยใหม่มันยากขึ้นเรื่อยๆ เรารู้สึกไหม
รู้สึกครับรู้สึกเอ่อผมรู้สึกยากตรงที่ว่ามันไม่เหมือนสมัยเด็กครับอ่าอย่างเช่นเงินเฟ้อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันต่างกันแน่นอนว่าเด็กๆแบบเรามีร้อยหนึ่งเงี้ยทำไมเราอยู่ได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราโตมาในยุคนี้โหร้อยหนึ่งแป๊บเดียวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่รุ่นน้องที่มาเล่นสเก็ตสมัยเนี้ยบางบางคนเราก็เห็นว่าแบบเฮ้ยเหมือนเห็นตัวเองเลยในเมื่อก่อนนะพี่ที่แบบมาเล่นที่เนี่ยเขามีเงินแค่หนึ่งร้อยบาทเขาต้องเผื่อแล้วว่าวันนี้เขากินน้ำอัดลมได้เท่านี้แล้วเขาก็ต้องเหลือเงินกลับบ้านภายในหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยเราเราเห็นเราก็แบบเออเหมือนเราในตอนเด็กเนอะอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าหนึ่งร้อยในในในยุคเราตอนนู้นเรารู้สึกว่ามันเยอะแต่หนึ่งร้อยในตอนเนี้ยวันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันทำอะไรได้น้อยลงครับใช่
โอเคครับ ก่อนจากกันไปมี
ได้ฮะ
ฮัลโหลคำถามของเราอะฮะเออ
ครับพี่เปิดได้เลย
<laughs> ได้เลยครับหยิบมาหนึ่งอันเลยฮะ
โอเค
เออ
ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตวันนี้คุณจะทำอะไร
โอ้ อายุสามสามเหลืออีกหนึ่งวัน เออทำอะไรดี
ก็คงอยู่กับคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเราครับอืมก็คงอยู่กับเขาให้ได้นานที่สุดใช่ครับอยู่กับรอบ สิ่งแวดล้อมที่เรารู้สึก ดีอะไรอย่างเงี้ยก็คงเป็นบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับอืมใช่
จะเล่นสเก็ตไหมครับในวันสุดท้ายนั้น
ก็อาจจะเอาสเก็ตมาวางใกล้ๆตัวเองครับ
<laughs> สักหน่อยนะสักหน่อย
<laughs> ซะหน่อยซะหน่อยครับพี่ขอได้เห็นได้ยืนไปเหยียบหน่อยก็ยังดี
โอเค ขอบคุณมากครับน้องบอมครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายเท่ๆหนึ่งรูปนะเออเดี๋ยว
อ๋อได้ครับพี่
ยืน
ไม่รู้จะใช้ได้ป่ะนะพี่
เอ้ยได้ได้เยี่ยมเลย